สวัสดีครับ พ่อ Kingkong มาแล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็น Kingkong รุ่น เค สิบเอ็ด นะครับนี่เห็นตัว sub ขนาดนี้นะครับ นี่โคตรจะหนักเลยฮะตัวนี้หนักอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมรวมกล่องรวมโฟมนะครับเฉพาะตัว sub นะครับผมนะฮะ sub นี่จะเป็นดอก สิบห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับ ตัวเบ้งๆนะฮะตัวนี้มาแล้วนะครับพ่อ Kingkong นะครับมีตัว sub แล้วก็มีตัวลูกตัวนี้นะครับ Kingkong เค สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัวบาร์นะครับกลางแหลม อ่าตัวตัวเสียงกลางแหลมนะครับผม อ่า เนี่ยต้องใช้แรงอย่างมากนะครับในการถอดกล่องนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องเสียบครับ ตัวนี้ตัวรับอยู่ด้านใน ครับ
อ่า มาโอ้โหเป็นไงเป็นไง
One,
ฮะ
two,
สบายดีนะ
one.
อ่าต้องถอดกล่องอย่างนี้นะครับผม นะครับเวลาถอดกล่องออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ตัวซับนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวลูกของเขาเนี่ยมาประกบล่างตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีโฟมให้เรียบร้อยนะครับป้องกันการกระแทกนะครับนี่ครับทั้งด้านข้างด้าน ด้านบนด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวลองดูรอบด้านของ Kingkong เค สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้ นะครับจะเป็นซับนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นสองท่อนก็คือสิบห้านิ้วทั้งบนทั้งล่างนะครับแบบเรียงบนล่างนะครับผมนะครับตรงนี้ด้วยอ่าด้านข้างรอบๆก็จะเขียนว่า Kingkong เค สิบเอ็ด นะครับมีที่สำหรับยกนะครับแล้วก็ด้านหลังจะปรับแต่งเสียงนะครับอยู่ทางด้านหลัง
หนึ่งสองสามสี่
นี่ มีล้อสี่ล้อนะครับแบตเตอรี่ก็จะมีนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่
แบตเตอรี่ที่ใช้นี่ก็ สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับเล่นต่อเนื่องกันยาวๆนานๆนะฮะตัวนี้ตัวลูกนะครับผม กลางแหลม
One, two,
ยกมาแล้วประกบแบบนี้นะครับเข้าร่องปั๊บล็อกปุ๊บนะฮะทั้งสองด้านนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่
น่า ไม่ใช่ตำรวจก็ล็อกได้นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ one
อย่างมึงต้องโดนล็อกคอนะฮะ <laughs> อ่านี่ครับเสร็จเรียบร้อย พอตั้ง ตัวกลางแหลมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอาสายนะครับมีสายให้หนึ่งเส้นนะฮะตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่
มาใส่นะครับผมสายสเปคคอน
S
อุปกรณ์ก็จะมีชุดไมค์ลอยอีกเช่นเคย
หนึ่งสองสามสี่
นะครับมีกล่องใส่ไมค์ให้นะครับมีสายชาร์จ
S
อ่า เอ ซี สายหนึ่งออกสอง สอง สองอ่าสายสองออกสองนะครับผม ไมค์ลอยก็จะเป็นแบบ ใส่ถ่าน สอง เอ นะครับ มาถึงก็ลอง test เสียงกันเลยนะครับ
When the lights are out, my heart is your home.
When the stars are crashing, your heart is my own.
ตอนนี้ผมต้องถอยหลังมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขารีเสียงก่อน
ยอมไม่ไปแล้ว เมื่อหัวใจเธออยู่ที่ตรงนั้น เมื่อฉันไม่ใช่คนที่เธอฝัน
คนรักคนเคยรู้ใจ อย่างมากก็จุดธูปไว้ คนละดอกแล้วบอกให้ไปสบาย ให้ไปที่ชอบที่ชอบ
เจอตัวนี้เข้าไปนะครับ หนักนี่ร้อยกว่ากิโลนะครับผม ตัวกลางแหลมเนี่ยจะ ยี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ ตัว sub bass นี่เกือบร้อยกิโลกรัมนะฮะ ก็รวมๆกันอยู่ร้อยสิบกว่ากิโลกรัม โห เจ๋งเจ๋ง เมื่อกี้ลองฟังนะครับ เบสโคตรจะแน่นครับ แรงๆ ใครชอบกลางแจ้งตัวนี้โดนครับ โดน โดนแน่ๆ พร้อมยกนะฮะ ลูกน้องบอกพร้อมยกครับ นะครับ ตัวซับนี่ปิวเลยฮะ <laughs> แต่มีมีล้อสี่ล้อนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลากได้นะครับผม ส่วนในเรื่องการปรับแต่งเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับแต่งเสียง volume ไมค์นะครับ ไมค์เบส ไมค์กลาง ไมค์แหลมนะครับผม มี Echo นะ Delay Reverb นะครับ เบสของเพลง แหลมเพลง ดนตรี MIDI นะครับ แล้วก็ volume เพลงนะครับผม ส่วนปุ่มรายละเอียดต่างๆ อันนี้โหมดเปลี่ยน Input นะครับ เป็น A Bluetooth นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับผม อันนี้วนเพลงซ้ำตัดเสียงกลางคนร้องออกได้นะครับ ไมโครโฟน พี อาร์ ไอ ก็คือพูดไมค์แล้วเพลง drop นะครับ อันนี้ Record อันนี้เล่นเสียงที่เรา Record ไว้นะครับ ย้อนเพลงกลับ Play Pause เปลี่ยนเพลงเดินหน้านะครับ ตัว เค ที วี Speed กับ เอส ที ยู เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของ เอฟเฟก ของไมค์นะครับผม เค ที วี เนี่ยเราจะปรับควบคู่กับ Echo กับ Delay นะครับ ส่วน เอส ที ยู เนี่ยจะปรับควบคู่กับ Reverb นะครับผม แต่ถ้าจะให้เป็นเสียงปกตินะครับ กดตัวนี้ สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นเสียงเล็ก ครั้งต่อไปก็จะเป็นเสียงปกตินะครับ แบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม นะครับ มีช่องเสียบไมค์เพิ่มเติม สอง ช่อง ช่องกีตาร์หนึ่งช่อง มีช่อง Input Output นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ภายนอกได้นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟอยู่ สาม ระบบ คือใช้ไฟบ้านได้นะครับ เสียบปลั๊กไฟปุ๊บ จะตัดเป็นระบบไฟบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาปลั๊กไฟออกก็จะเป็นระบบไฟแบตเตอรี่ในตัวนะครับ นี่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ แต่ถ้าใช้งานข้างนอกนะครับ รถแห่อ่าใช้แบตเตอรี่รถยนต์ต่อเข้าตรงนี้เลย ดี ซี สิบสอง โวลต์อ่ามีพัดลมระบายความร้อนให้นะครับผม ไม่ต้องกลัวคำว่าร้อนนะฮะ ตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องสำหรับเก็บใส่กล่องไม้นะครับ กล่องไม้ก็จะมีช่องอ่าสำหรับให้ที่เกี่ยวนะครับ ใช้งานเสร็จ เกี่ยวลงเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ แน่นจริงๆนะฮะขอบอกนะครับต้องมาลองของจริงฮะ ใครที่สนใจลำโพงกลางแจ้งนะครับชุดนี้ต้องห้ามพลาดครับผมต้องจัดซะแล้วอ่า เค สิบเอ็ด นี่หายห่างหายไปนานนะครับตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับกลับมาด้วยความยิ่งใหญ่นะครับผมนะครับเบสหนักๆแน่นๆนะครับด้วยสิบห้านิ้วสองดอกนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม วันนี้ผมก็รีวิวเพียงแค่นี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีสินค้าเข้ามาใหม่ๆอยู่หลายรุ่นนะครับก็คอยชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ